ลมวิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพีระลิ้มเจริญนักข่าวนปชขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ธิดา
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกรณีปัญหาความขัดแย้งอันเกิดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเรื่องคำวินิจฉัยตามคำร้องมาตรา หกสิบแปด นะครับ จากคำวินิจฉัยดังกล่าวของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ทางอาจารย์วิเคราะห์ถึงปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
คือคำวินิจฉัยถ้าดูแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างไปจาก ตอนที่ตอนที่พูดรอบแรก
ครับ
ที่แบ่งเป็นสี่ประเด็น ก็ยังคล้ายๆเดิมไม่ได้ต่างไป นะคะแต่ว่า ตรงนี้ก็อยากจะลองคุยในรายละเอียดดูเพราะว่า คือถ้าถามว่ามันจะมีการขัดแย้งแน่นอนก็คือขณะนี้ความขัดแย้งมันเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ การแสดงออกของกลุ่มพันธมิตร
ครับ
ถูกไหมคะการแสดงออกของพรรคประชาธิปัตย์ รวมทั้ง ที่สำคัญ ที่เรียกว่าในรอบใหม่ที่สำคัญก็คือตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญยับยั้ง
ครับผม
นะฮะยับยั้งรัฐสภา เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย มันก็ต้องดูว่ารัฐสภาจะแสดงท่าทีอย่างไรแต่เอาละนั่นมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองรัฐสภา
ครับ
ก็อยากจะวิเคราะห์ นะฮะ ในสิ่งที่ ตุลาการรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับอาจารย์
นะฮะว่ายกตัวอย่างเช่นประเด็นแรก ประเด็นแรกของมาตราหกสิบแปด นะฮะ ที่ที่ วิเคราะห์ว่าเอ่อที่ที่พูดว่า มีสิทธิ์ที่จะ
รับคำร้อง
รับอ่ารับรับคำร้อง
ครับ
อ่า ในที่นี้เนี่ย ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งตุลาการรัฐธรรมนูญใช้คำว่าเจตนารมณ์หลายข้อเลย
ครับอาจารย์
นะ เจตนารมณ์หลายข้อเลย ที่สำคัญ นะฮะ นี่นี่ยกตัวอย่างเช่นในคำวินิจฉัย สำหรับประเด็นแรก
ครับ
นะฮะหน้ายี่สิบสี่ พูดถึงการป้องกัน โดยอ้างคำว่าความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ ที่ถือเป็นเจตนารมณ์หลักของรัฐธรรมนูญที่ต้องยึดถือไว้เป็นสำคัญ คือย้อนกลับไปคือใช้คำว่าการมีอยู่ของมาตราหกสิบแปดมาตราหกสิบเก้าเป็นไปเพื่อรักษาหรือคุ้มครองตัวรัฐธรรมนูญตลอดจนหลักการที่รัฐธรรมนูญได้รับรองไว้ คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขป้องกันการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจปกครองโดยประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ความมุ่งหมายประกาศของรัฐธรรมนูญประการนี้ต่างหากถือว่าเป็นเจตนารมณ์พูดเจตนารมณ์นะฮะ
ครับ
ทีนี้ลงมาดู ในวรรคสุดท้ายในย่อหน้าสุดท้ายของหน้ายี่สิบสี่ในคำวินิจฉัย กรณีอัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงตามมาตราหกสิบแปดวรรคสองแล้ว แต่ยังไม่มีคำสั่งประการใดจากอัยการสูงสุด
ครับอาจารย์
อ่านี่นี่ไปแล้วนะไปถึงอัยการหากปล่อยให้กระบวนการลงมติในวาระที่สามลุล่วงไปแล้ว แม้ต่อมาอัยการสูงสุดจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่ากระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญดังกล่าวนั้น เป็นไปโดยมิชอบด้วยมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่งให้เลิกการกระทำนั้นก็จะไม่สามารถบังคับตามคำวินิจฉัยในทางใดได้อีกรวมทั้งไม่อาจย้อนคืนแก้ไขผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำดังกล่าวได้หมายความว่าอะไรจึง ด้วยเหตุผลเหล่านี้
ครับ
ก็เลยจึงต้อง รับคำร้องและวินิจฉัยพูดตรงๆว่า
ครับ
ตัด จัดการก่อน
ตัดไฟแต่ต้นลม
ก่อนเกิดอ่าแต่ต้นลมคำถามว่าแล้วทำไมมันไม่มีในรัฐธรรมนูญนะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้เป็นการตีความ
ครับผม
อ้างถึงเจตนารมณ์ อ้างถึงเจตนารมณ์อย่างนี้ที่เรามีความคิดเห็นในทางเนื้อหาวิชาการนะ
ครับอาจารย์
ว่ามันเกินกว่ารัฐธรรมนูญหรือที่ภาษาที่เขาบอกมันเหาะเหินเกินลงกา นะเหาะเหินคือคือไปตีความ
ครับ
ประหนึ่งว่า คณะตุลาการรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
จะเป็นคณะเดียว ที่สามารถปกป้อง การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไว้
อืม ครับ
ถ้าไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วพวกนี้มันต้อง จัดการประเทศย่อยยับแน่นอนคล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเป็นดูประหนึ่งเป็น หลักฐานยืนยันอีกครั้ง
ครับผม
ถึงถึง ข้อวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญที่อ้างเหตุผล
ครับ
แห่งอนาคต ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ
ครับ
อ้างว่าถ้าปล่อยไป ก็จะ ยับยั้งไม่ได้
อืม
เอาคำถามถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ต้องรีบแก้รัฐธรรมนูญเลย
ครับผม
ถูกไหมก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยมันมันป้องกันไม่ได้หรืออย่างไรเพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนแล้ว
ครับ ครับ
ความจริงมีอยู่ใช่ไหมว่า
ครับผม
แม้กระทั่งในร่างที่ขอแก้ไขว่า คุณจะไปแก้
แก้ไขเพิ่ม
เปลี่ยนแปลงอ่าแล้วตัวมาตราสองเก้าหนึ่งเองเนี่ยวงเล็บสิบเอ็ดระบุเอาไว้ชัดเจน
ครับ ครับผม
ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองไม่ได้
ไม่ได้ครับใช่ครับ
อ่าทีนี้แปลว่าตุลาการรัฐธรรมนูญเห็นว่าไม่พอ
ไม่พอ
หรืออย่างไรนะเพราะฉะนั้นจึงขอ ตั้งข้อสังเกตว่ามีการพูดคำว่าเจตนารมณ์
ครับผม
มีการพูดถึงประหนึ่งว่าถ้าปล่อยไป จึงจึงปล่อยไปไม่ได้แบบที่เราเคยคุยกันว่าอาจารย์ธิดาเนี่ยแกไปซื้อรถไม่ได้หรอกเพราะถ้าแกขับแกอาจจะไปชนคนประมาณนั้นอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
เป็นการวินิจฉัยเผื่ออนาคตไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์ในลักษณะอย่างนี้
เพื่ออนาคตที่ไม่รู้และมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่า
ยังไม่เกิดขึ้น
ไม่มีใครคิด
ครับ
ไม่มีใครคิดแต่อาจารย์กำลังมองว่า เรื่องที่ขนาด ขนาดฝ่ายประชาชนไม่คิดมันยังเกิดขึ้นได้เลยเพราะขนาดระบุเอาไว้แล้วในสองเก้าหนึ่งนะ
ครับ
ทับสิบเอ็ดเนี่ยว่า คุณจะ
แก้ไขเพิ่มเติม
อ่าโดยที่โดยที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แล้ว ในร่างเขาก็เขียนเอาไว้ด้วยรวมทั้ง
ครับ
ในหมวดหนึ่งหมวดสอง
ครับ
ใช่ไหมฮะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ด้วย คือ ขอพูดในเชิงการเมืองหน่อย
ครับอาจารย์
ไม่ใช่แค่กฎหมายอย่างเดียวนะว่าเห็นไหมว่าคิดไม่ถึงหรอกว่าจะมาไม้นี้ ก็ยังมาไม้นี้ได้
ครับ
นะขนาดที่เรียกว่าเขาพูดกันทั้งสภาตั้งไม่รู้กี่วันกี่คืน
ครับ
ยังออกมาในไม้นี้ว่าเออถ้าทิ้งไปมันอาจจะอาจจะ
อาจจะ
อ่ามีการแก้ไข เพราะนั้นจึง นี่เป็นการตั้งข้อสังเกต
ครับ
นะฮะว่าเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุที่อ้างให้รับคำร้องและวินิจฉัย
ครับผม
ว่ามีอำนาจ ประเด็นที่หนึ่งถูกไหมคะ
ครับเป็นประเด็นที่หนึ่งครับอาจารย์
ค่ะเป็นประเด็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในประเด็นที่หนึ่งนี่ ต้องขอบอกว่ามันเป็นประเด็นที่ ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะไม่มีใครคิดก่อน
ครับ
ว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นว่ามีคนสงสัย
ครับผม
ว่าจะเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครอง
ครับ
ถามว่ามันเกิดขึ้นซื่อๆเป็นการ เกิดขึ้นซื่อๆโดยที่ เป็นห่วงจริงหรือเปล่า
อืม
นะ อาจารย์ว่าไม่ใช่หรอก
แล้วอาจารย์คิดเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่หรอกก็คิดว่า <laughs> เป็นการ เป็นการอะไรอะ จินตนาการที่ ที่ มีเป้าหมาย
เป้าหมายมีเป้าหมาย อาจารย์คิดว่า
ความหมาย มีเป้าหมาย มีเป้าหมายก็เพื่อไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญห้าสิบนั่นแหละ
อืม ครับผม
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็เห็นชัดว่าอัยการสูงสุด
ครับ
บอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยไม่ยื่น
ครับผม
ถูกไหมคะแต่ตอนนี้ตุลาการตัดสินว่ามีสิทธิ์รับรับคำร้อง
ครับ ครับ
เพียงแต่ตอนสุดท้ายวินิจฉัยว่าไม่ได้ล้มล้างเพราะมันยังไม่มีรูปธรรม
ครับข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอ
เพราะฉะนั้น ในทัศนะของอาจารย์เนี่ยคิดว่ามันไม่ได้เป็นห่วงแบบ แบบซื่อๆธรรมดาหรอก
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่มีเป้าหมายแน่นอน
อืม
ว่า ต้องหยุดยั้งรัฐธรรมนูญการแก้ไข
ไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ได้ต้องขออภัยนะเพราะว่าอันนี้ต้องวิเคราะห์ไปตาม
ครับ
ตามที่มันมันมันเป็นเช่นนั้นจริงๆว่า
ครับ
ว่าเราขอตั้งข้อสงสัย
ครับอาจารย์
นะฮะเราขอตั้งข้อสงสัยในประเด็นนี้ว่า อา อาจจะเป็นห่วงจริงๆ
ครับ
แต่ว่าประชาชนก็สงสัยล่ะ สงสัยว่า ทำไมถึงต้องจินตนาการแบบนี้
อืมครับ
นะ ทำไมถึงต้องจินตนาการแบบนี้ข้อสำคัญคือมันเกินกว่ารัฐธรรมนูญเอาล่ะนี่คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะ ทีนี้มามามาประเด็นที่สอง
ครับอาจารย์ประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สอง ที่ที่ที่วิเคราะห์ว่า มาตราสองเก้าหนึ่งสามารถแก้ไขเพิ่มเติม โดยยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่ นะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ย ขอวิเคราะห์ทางด้านการเมือง ด้วยนะก็คือติดใจมากคำว่า อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญในนี้ระบุชัด นะฮะว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นเป็นของประชาชน นะฮะเห็นว่าอำนาจในการก่อตั้งองค์กรสูงสุดทางการเมืองหรืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของประชาชนอันเป็นที่มาโดยตรงในการให้กำเนิด รัฐธรรมนูญอันนี้เขียนไว้ไพเราะมาก
ครับผม
โดยถือว่ามีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญที่ก่อตั้ง โดยระบบกฎหมายและองค์กรทั้งหลายแปลว่าประชาชน นะมีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญและประชาชนมีอำนาจสูงสุด ถ้าถ้าถ้าดูตามนี้นะ
ครับ
เพราะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้องค์กรนั้นเองหมายถึงรัฐสภาใช้อำนาจที่ได้รับมอบจากรัฐธรรมนูญนี้กลับไปแก้รัฐธรรมนูญนั้นเหมือนใช้แก้กฎหมายธรรมดา
ครับ
นะฮะ แต่ความจริงมันมีอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญสองห้าศูนย์ว่าถ้าจะแก้ไขจะแก้ยังไง
ครับผม ครับ
คือมาตราสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งครับอาจารย์
อ่าเขียนเอาไว้ยาวเลยใช่ไหมฮะเขียนเอาไว้ยาว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจึงต้องกำหนดวิธีการแก้ไขเป็นพิเศษแตกต่างความจริงท่านไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเขียนอย่างไรแต่นี่เป็นการตีความใหม่
ครับ
นะโดยที่สำคัญก็คือบอกว่าเป็นกระบวนการที่ได้ผ่านประชามติพูดถึงการตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี่หน้ายี่สิบห้า เป็นกระบวนการที่ได้ผ่านการลงประชามติโดยตรงของประชาชน
ครับอาจารย์
ประชาชนจึงเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
ตรงนี้ท่านไม่เห็นด้วย ต้องขออภัย ไม่เห็นด้วยจริงๆประชาชนเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่เอาปืนจี้หัวค่ะ
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยอ้างเอาว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตราสองเก้าหนึ่ง แม้จะเป็นอำนาจของรัฐสภาก็ตามแต่ถ้ายกร่างใหม่ทั้งฉบับไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์มาอีกแล้ว มันไม่มีเห็นมันไม่มีเขียนตรงไหนเลยเจตนารมณ์ของมาตราสองเก้าหนึ่งเปิดมาตราสองเก้าหนึ่ง
เจตนารมณ์ ครับ
ไม่มี
ครับผม
แปลว่าเป็นการตีความ
ครับผม
ถูกไหม หมายความว่าคุณหาใน หาในนี้ไม่มี
ครับ
แต่เมื่อไรอ้างเจตนารมณ์แปลว่าเป็นการตีความใช่เปล่าเพราะว่าคุณเป็นทนายนะ
ครับ ครับผม
นะเพราะว่าในเนื้อหาสองเก้าหนึ่งไม่มีเขียนเลย
ครับ
ไม่มีเขียนเลยว่าห้ามไม่ให้ คุณจะแก้
จะแก้มากน้อยขนาดไหนมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้
อ่ามากน้อยขนาดอ่าแก้อย่างไร
ครับ
นะแก้มากน้อยขนาดไหนนี่เขาไม่ได้บอกแต่แก้อย่างไรวิธีการนี่เขามีบอกหมดเลย
ครับผม
ถูกไหมฮะในสองเก้าหนึ่ง
ครับ
เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มาโดยการอันนี้อ้างว่า ไม่สอดคล้อง กับเจตนารมณ์เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มาจากการลงประชามติ ก็ควรจะได้ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อน เสียก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าร่างนี้มันหมายความว่าลงประชามติทีหลังร่างของ
ครับผม
ร่างของพรรคและของรัฐบาล
ครับ
หรือรัฐสภาจะใช้อำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราก็มีความเหมาะสม
ครับ
แปลว่าให้เชียร์ให้ทำประชามติก่อน
ประชามติ ก่อน
หรือให้รัฐสภาแก้เป็นรายมาตราก็เหมาะสมและเป็นอำนาจรัฐสภาที่จะดำเนินการดังกล่าวนี้ได้จึงซึ่งจะเป็นการสอดคล้องกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งอาจารย์ถามว่าสองเก้าหนึ่งมันเขียนอะไรตรงนี้เอาไว้ไม่มี
ไม่มีครับ
แปลว่าเป็นการตีความ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะนั้น ถ้าว่าไปการวินิจฉัยนี้อาศัยการตีความ โดยพูดถึงเจตนารมณ์
ครับ
เพราะในกฎหมายไม่ได้ระบุเลย
ครับผม
นะสองเก้าหนึ่งเป็นการตีความ ก็ไม่รู้อันนี้ต้องละไว้ให้นักกฎหมาย
ครับ
เขาพิจารณาว่า มันเป็นอย่างไร
อาจารย์ครับการตีความที่มันนอกเหนือจากตัวบทกฎหมายที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรนี่มันจะถือว่าเป็นการตีความโดยชอบไหมครับอาจารย์
น่าสงสัยถ้าอาจารย์พูดมาก็บอกว่าอาจารย์ธิดา ไม่ใช่นักกฎหมายเป็นนักวิทยาศาสตร์นะแต่ว่า คือพูดตรงๆว่าเราเป็นขบวนการประชาชน
ครับอาจารย์
เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจบ้างพอสมควรระดับหนึ่ง
ครับ
ว่ามันมีอะไรถูกอะไรผิดมีอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรที่จะก่อให้เกิดปัญหา
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นที่เรามาดูนี่ก็คือว่า มันไม่ได้ตีความตาม
ตาม
ตามตามเนื้อหาแต่เป็นการตีความโดย
รัฐ ครับ
บอกเจตนารมณ์
ครับ
เพราะเราดูตรงไหนก็ไม่มีว่าห้ามแก้ทั้งฉบับนอกจากนั้นสิ่งที่เราเคยทำมาก็คือ
ครับ
ตอนที่เราแก้ ตอนที่เราแก้จากสาม สามสี่สามห้ามาเป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
สี่สิบ เราใช้มาตราสองหนึ่งหนึ่งเปิดประตู
ครับ
ครั้งนี้เราก็ถือว่าสองเก้าหนึ่งเปิดประตูเพราะนั้นก็คิดว่าทำเหมือนกันอย่างน้อยคุณทั้งคุณวสันต์ทั้งคุณจรัญก็เคยบอกแล้วว่า
ครับ
แก้ได้และควรแก้
ครับ
โดยเฉพาะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็พูดแล้วว่าแก้ได้และควรแก้ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ย คือมีข้อไม่เห็นด้วย สองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือ มาตราสองเก้าหนึ่งพูดตรงไหนว่าไม่ให้แก้ทั้งฉบับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขามาขอแก้ มาตราหนึ่งมาตราสองก็ไม่ได้แก้เอาพูดภาษาเถนตรงนะ
ครับ
ก็ไม่ได้แก้ทั้งฉบับอะ
อ่าครับผม
หมวดหนึ่งหมวดสองไม่ใช่มาตราหนึ่งมาตราสองหมวดหนึ่งหมวดสองก็ไม่ได้แก้แล้วทั้งหมดมันมีสิบกว่าหมวดอย่างน้อยสองหมวดไม่ได้แก้ละ
ครับ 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 ครับ
แล้วคุณมาบอกอีกว่าหมวดไหนไม่ให้แก้
อืม
สมมุตินะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่แก้ทั้งฉบับมันก็แก้จำนวนหนึ่ง
ครับ
และยังมีการระบุเอาไว้ว่าไม่ให้แก้อะไรอะไรอะไรบ้างมีการเขียน เพราะฉะนั้น ในข้อนี้เนี่ยไม่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องเจตนารมณ์
ครับ
ว่าไม่ให้แก้ทั้งฉบับ อีกประการหนึ่งการอ้างอำนาจสถาปนา
ครับ
รัฐธรรมนูญโดยประชาชน คำถามว่า ท่านพูดแบบ อย่างไร นะคือ เราก็ต้องให้เกียรติเพราะอยู่ในตำแหน่งสูงแต่ว่าถ้าพูดอย่างนี้นะ เอาพูดเป็นภาษาวิชาการก็แล้วกัน คือเป็นการตัดตอน
ครับ
พูดตัดตอนเลือกเลือกหยิบ
เลือกหยิบเฉพาะบางตอนบางส่วนบางตอน
เลือกหยิบเฉพาะอันอันไหนที่เราพอใจ
ครับ
นี่ไม่ใช่ช้อปปิ้งนะ ไม่ใช่ช้อปปิ้งแล้วเลือกว่าเอาเอาเฉพาะ เอาเฉพาะแบบที่เราชอบ
ที่ส่วนอยากจะได้
อ่ามันไม่ได้
ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะอะไรไหมเพราะมันเป็นความจริงที่ปรากฏชัดแล้วว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบมาจากรัฐประหาร
ครับ
มาจากรัฐประหารนอกจากมาจากรัฐประหารแล้วเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ให้คนลงมติอ่ะ
ครับ
คุณบอกไปเลยตามมาตราจันเท่าที่จำได้นี่ก็คือหนึ่งหกห้า
ครับอาจารย์
นะฮะ อ่าที่ที่ระบุเอาไว้เลย ระบุเอาไว้เลยว่า ถ้าคุณ ไม่ ไม่เลือก นะอันนี้คือรัฐธรรมนูญของ ของคมช
ปีสี่เก้า
ปีสี่เก้าถ้าคุณไม่ไม่ยอมรับ ถ้าไม่ผ่านประชามติ
ครับ
คมช.และรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะเลือกรัฐธรรมนูญอะไรก็ได้ที่ใช้มาแล้วก็คือฉบับคมช.ก็ได้
ครับ
หรือฉบับไหนก็ได้ฉบับจอมพลสฤษดิ์ก็ได้
ครับ
อาจจะเอามา ให้ประชาชนใช้แทน
ครับ
ถูกต้องถามว่านี่หรือคืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนที่ชอบธรรมสำหรับรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์
ครับ
คือนี่มันเป็นการตัดตอน
เป็นการบังคับ
เลือกเอาว่าเอ้าเขาเขาผ่านประชามติแล้วประชามติแบบไหน
ครับ
โดยเอาปืนจี้หัว
ครับ
จี้หัวประชาชน นะรับๆไปก่อนทุกคนพูดอย่างนี้รับๆไปก่อน คุณจรัญ ภักดีธนากุลพูดเองเลยว่ารับผมบอกให้รับไปก่อนเผื่อจะได้พ้นจากอำนาจรัฐประหารไปนู่นเลย นะคะ หรือหรืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เหมือนกันมันอาจจะมีที่มาไม่ดีแต่ว่าก็รัฐธรรมนูญนี้เปิดให้แก้ไขได้ง่าย
ครับ
ประชาชนห้าหมื่นคนหรือรัฐสภาเท่านี้เท่านี้ก็แก้ได้แล้วแล้วเป็นยังไง
แต่พอตอนนี้จะไม่ยอมให้แก้ซะแล้ว
อ้าว งั้นงั้นก็คือความหมายว่าในขณะนั้นนอกจากคุณเอาปืนจี้หัวนะแล้วคุณยังโกหก
ครับ โกหก
โกหกประชาชนอีกแล้วอย่างนี้หรือที่เรียกว่า อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
ครับอาจารย์
มันไม่ใช่ แล้วถ้าถามกลับ
ครับ
อย่างไม่ตัดตอนประวัติศาสตร์ รัฐธรรมนูญสี่สิบมาจากประชาชน
ครับ
ถูกไหมคะหลังจากประชาชนลุกขึ้นสู้
ครับ
คำถามว่าแล้วตอนที่คุณฉีกอ่ะ มันชัดๆเลยว่าคุณปล้น คุณจี้คุณข่มขืนประชาชน
ครับ
เพื่อทำรัฐประหาร ไปอยู่ที่ไหนกันหมด
อืม
ถูกไหมคะแล้วตอนนี้มาอ้างว่า นี่คืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญห้าสิบของประชาชนถ้าคุณจะแก้คุณต้องไปทำประชามติก่อน ก็ ฟังเอาก็แล้วกัน
ครับผม อ่า ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ